เช้านี้ตื่นมาก็ทำนี่เลยค่ะ แกงแขนงหน่อไม้ทุกคนค่ะ ใส่หัวหอยเชอรี่ มีเห็ดแชมปิญองนิดนึง นิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ใบชะอมค่ะที่แช่แข็งไว้ หอมหอม แต่คนอื่นจะบอกว่าเหม็นค่ะ <laughs> เหม็นใบชะอม อ้วยรั่วอยู่พี่น้องค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> จูนมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้จูนกินตอนกลางคืนเลยนะคะ อีกสิบนาทีสามทุ่มค่ะ นี่แหละค่ะ แกงแขนงหน่อไม้ค่ะทุกคน ข้าวเหนียวก็นึ่งใหม่ๆ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now ten minutes to nine p m. I'm going to have um, bamboo shoot curry with uh, apple snail. Come join me, come come มา กินซ่า อยู่ผู้เดียวตามเคย อยู่ผู้เดียวมาสองมือแล้ว สามีไปทำงานโปแลนด์ อยากกินแบบนี้พี่น้อง มาค่ะมา อ่ะ สดก่อนค่ะ ห่อนๆเลยค่ะทุกคน อืม เจ้มจน <laughs> แขนงหน่อไม้สด ตั้งแต่เดือนหกปีที่แล้ว แช่แข็งไว้ค่ะ ล็อตสุดท้ายพี่น้อง อันนี้เบี้ยผักค่ะ ปลาแดก เบี้ยผักซื้อมาจากวิกตอเรีย หลายวันแล้ว บ้านจูนเอิ้นเบี้ยผักค่ะ กล้าค่ะ ต้นกล้า ผักกาดขาว อืม ชีลาว อืม กินอยู่ท้องกับห้อง เบี้ยผักกินกับป่นสิแซ่บพี่น้อง มึงก่อนค่ะ มือหนามันสิทนบ่ เพราะมันหลายมือแล้วค่ะ แต่ตอนจุนไป ไปงานคาร์นิวัลค่ะ อยู่วิกตอเรียพุ่นละ นัวมาก นัวปลาแดก เห็ดแชมปิญอง อืม แป๊บนึงค่ะ แหนงเล็กๆล็อตสุดท้ายที่จูนไปเก็บพอดีค่ะ หลังจากนั้นมันก็หมดเลย เดี๋ยวปีนี้ไปเก็บใหม่ อืมหัวหอยพี่น้อง อืมของก็หอมแท้ วันนี้ยังไม่กินข้าวเที่ยงเลยจูนออกไปข้างนอก ไปหาซื้อของ หวานหวาน โชคดีจูนไปมันเหลือถุงสุดท้าย ผักขานี่ก็ใส่ให้เป็นหอมๆซื่อๆหรอกค่ะ แช่แข็งไว้มัดหนึ่ง ใส่ให้เป็นยา <laughs> บางคนอยู่เมืองนอกเพิ่นยังใส่ผงผุนตัวจ้ะอืม เป็นแบบผงของจูนยังเป็นตอนอยู่เด้ เอา ได้ยินเสียงท้องจูนไหมคะทุกคน ท้องห้อง เป็นแนวนี้ ยามหิวแล้วหลาย หามึงเลยค่ะจูนสิกินได้หลายบ่ แต่ก็ต้องกินเมื่อมือว่าได้กินหยังอยู่ เวียนหน่อยหลายๆก็กินค่ะ อืม เพราะมันหิว โอ้พริกโดด เผ็ดคัก ยามมีหลายก็ใส่หลายๆ ผักขา หัวหอย ใส่หลายค่ะหัวหอย จุดไปซื้อมาใหม่หรอก ไปวิกตอเรีย เลยซื้อมา นานๆเขาจะเอามาขายค่ะร้านจีนน่ะนานๆจะเอามา จูนทำหม้อใหญ่จูนจะเอาไปให้เพื่อนพรุ่งนี้ค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งห่อนเขา อันนี้ก็ห่อน หัวหอย อืม ให้กระเด็นใส่ตาฉันเด้อ เผ็ดพี่น้องเผ็ดว่าพริกโดด ติดฟัน พี่น้องคะ จุนเศร้าซ้ำนี่แหละค่ะเพราะมันรู้สึกแน่นๆเนาะเวลาหิวหลายๆเนี่ยมันกินข้าวก็กินแต่บ่หลายค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้จุนขอลาเท่านี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะพบกันคลิปหน้านะคะเด้อบ๊ายบายค่ะ